สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับช่องเดีย Dearkiko อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโอ้โหไม่ต้องบอกก็รู้นะคะ ว่าวันนี้เราจะมาแต่งหน้าลุคตรุษจีนกันค่ะทุกคนก็วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีมากๆของปีเสือในวันนี้นะคะ ที่เราจะมา create เป็นลุคลุคนี้เลย อันนี้ก็คือจะเป็นลุคสดใสรับอั่งเปาของเรานะคะ ทุกคนก็จะมีความแบบแดงๆตั้งแต่ตาแก้มปากยันเสื้อเลยนะคะ แล้วก็มีความทำผมให้มันดูแบบเออมีความอมวยมากขึ้น จากที่จริง ๆ แล้วหน้าเราก็คือหมวยมากมากๆอยู่แล้วนะคะ ก็คือพอทำผมทรงนี้ปุ๊บก็คือรู้เลยว่าแบบลูกหลานชาวจีนแน่นอนนะคะทุกคน เราจะมาเริ่มกันที่งานผิวกันเลยนะคะ ก็จะใช้เป็นรองพื้นของ RAN Cosmetic นะคะทุกคน จะใช้รองพื้นกับพัฟ cushion ก็จะทารองพื้นลงไปแบบนี้ก่อนเลย คือพอแบบไม่ได้แต่งหน้าแล้วเป็นลุคเนี่ย เหมือนไอตัวการ์ตูนที่ชื่อปุกก้าไหมทุกคน หรือเพื่อนๆคิดว่าเราเหมือนอะไรบ้าง งานผิวก็คือจะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนก็คือตอนนี้มีความเรียบเนียนแล้ว แล้วก็คิดว่าจะเอาแบบแค่นี้เลยไม่ลงแบบคอนซีลเลอร์อะไรเลยนะคะ เพราะว่ารองพื้นเนี่ยค่อนข้างที่จะปกปิดแล้วก็รู้สึกเออพึงพอใจกับผิวตอนนี้ ส่วนตรงนี้นะคะ ทุกคนเป็นสิวที่เราแบบมือซนไปแกะ แต่ว่าไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้ปกปิดมัน เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะไว้หน้าม้าทุกคนมันก็ไม่จำเป็นต้องปกปิดก็ได้เดี๋ยวผมหน้าม้าเราก็ปิดได้อะไรแบบนี้เนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองแป้งฝุ่นอันใหม่กันค่ะทุกคนคือเมื่อวานนี้นะ ไป EVEANDBOY มาทุกคนแล้วก็ซื้อแป้งฝุ่นมาลองนะคะ แล้วจริงๆก็คือแบบมันลดราคา อันนี้จะเป็นของศรีจันทร์อันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์นะคะทุกคนนี่คือแบบไปซื้อมามีใบเสร็จ เพราะว่าโดนการตลาดตกทุกคนคือตอนแรกอะเราเคยใช้ศรีจันทร์นานมากแล้วใช่ปะตั้งแต่ตอนที่เขาแบบ rebrand แรกๆอะแล้วตอนนี้เพิ่งมารู้ว่าแป้งฝุ่นเขาอะทำเป็นตาข่ายแล้วนี่นะคะก็คือแพ็กเกจอันใหม่ของศรีจันทร์ที่เป็นไม่ไม่รู้เป็น limited หรืออะไรไหมคือไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากแค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยแล้วก็น่าลองมากนะคะทุกคนนี่อันนี้คือยังไม่ได้แกะลองใช้เลยก็จะเป็นพับแบบนี้ก็คือแบบพับมีความแบบเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนที่เราใช้นะเมื่อก่อนพับจะเป็นสีม่วงบางๆหน่อยแต่อันนี้คือแบบเออมีความหนาขึ้นเยอะเลยแล้วก็แกะดูก่อน รุ่นเมื่อก่อนที่เราใช้อะมันจะเป็นแบบรูๆอะแต่ว่าเห็นว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นเหมือนเนี่ยมันเป็นเหมือนตะข่ายแล้วเราก็เลยเออเห็นเขาแบบมีแพ็กเกจ limited ด้วยแล้วก็ลดราคาด้วยแล้วแถมแปรงด้วยอะก็เลย จัดมาสักหนึ่งเพื่อจะมาลองนะคะนี้คือราคาเต็มเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าลดราคาเหลือสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทที่เราซื้อมาเนาะแล้วก็มีแถมแปรงอันนี้เดี๋ยวเราขอลองใช้พับสักตรงบริเวณหน้าผากแล้วเดี๋ยวใช้แปรงแบบตรงอื่นละกันเพราะว่าอยากแบบซื้อมาก็คือลองดูหน่อยคือมันเป็นตาข่ายอะ มันน่าใช้มากเพราะมันเป็นตาข่ายเพราะว่าเมื่อก่อนเราเคยใช้แป้งทรีใช่ไหมแล้วมันเป็นตาข่ายแล้วเรารู้สึกว่าแป้งฝุ่นที่มันมีเป็นตาข่ายอย่างเงี้ยไม่ใช่เป็นรูๆแบบ สามสี่ อันนะเรารู้สึกว่ามันให้เนื้อแป้งที่เนียนกว่าทุกคนมันรู้สึกว่าหน้าดูแบบ นวลแล้วก็เนียนทุกคน หน้าก็คือแบบนวลเนียนไปเลย เนื้อแป้งอ่ะมันก็ดีแหละ มันก็แบบเออโอเคเหมือนเดิมแล้วพับก็คือนุ่มเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูแปรงกันทุกคน นี่อันนี้ก็คือจะเป็นแปรงที่มีคำว่าศรีจันทร์อยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือแถมมาเนาะ มันก็เออมันก็นุ่มๆดีนะคะ ทุกคนดูจากการสปริงตัวเห็นปะว่ามันก็เออสปริงตัวกลับมาเร็ว วนๆให้แป้งเข้าแปรงตรงนี้นิดนึง แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะที่ซื้อมาก็คือจะเป็นลิปสติกของศรีจันทร์นะคะ ทุกคนคืออันนี้ยังไม่ได้แกะเลย อันนี้คือแบบเห็นว่าเขาลดราคาทุกคนจาก เก้าสิบเก้า บาทเหลือ สามสิบเก้า บาท ก็เลยลองซื้อมาจะเป็นสีแบบออกแดงๆส้มๆน้ำตาลน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวจะเอามาทาในลุควันนี้เลย มีทั้งแบบ matte แล้วก็แบบ shine นะคะ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกัน อันนี้ก็คือจะเป็นของที่เมื่อวานไปช้อปปิ้งมาแบบกรุบกริบเนาะ ต่อมาเนี่ยเราก็จะมาเขียนคิ้วกันนะคะ เขียนคิ้วเนี่ยก็เขียนแบบตามทรงคิ้วเลยปกติทุกคน เพราะว่าวันนี้จุดเด่นของเรานะคะ ก็คือจะเป็นตรงตาแล้วก็แก้มนะคะ ทุกคนวันนี้เราจะปัดแก้มแบบตรงบริเวณใต้ตานะคะ แบบลุคตอนแรกเลยที่เพื่อนๆเห็น ลุคนี้ก็คือถ้าแต่งไปเอาอั่งเปาเนี่ยไม่รู้ว่าผู้ใหญ่จะเข้าใจไหมนะคะทุกคน เพราะว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งทุกคนที่เหมือนกระแสแต่งหน้าเมาๆแบบญี่ปุ่นที่แบบแต่งหน้าใต้ตาอะไรเงี้ยมันฮิตมากช่วงสมัยที่เราแบบมหาลัยก็คือประมาณน่าจะ สามสี่ ปีขึ้นไปแล้วว่าทุกคนช่วงนั้นเสร็จก็คือไอแต่งหน้าเมาๆญี่ปุ่นนั่นอะปัดแก้มใต้ตาคือดังมากแล้ววันนั้นก็มั่นใจจ้ะฉันเป็นสายแฟชั่นฉันเป็นสายแต่งหน้าใช่ไหมก็ปัดไปเรียนที่มอทุกคนเสร็จแล้วเพื่อนผู้ชายอะเพื่อนผู้ชายซึ่งแบบไม่เข้าใจเทรนด์นี้ก็ถามว่า ทำไมแก้มถึงไปอยู่ตรงใต้ตา ตอนนั้นก็รู้สึกแบบเสีย self หนึ่งแล้วเอ้ยแบบเฮ้ยมันไม่โอเคหรอ มันดูแบบ มันดูยังไงอะไรเงี้ย แต่เราแบบ เอ้ย ตอนเราปัดเราส่องกระจกเราก็คิดว่าเราน่ารักนะ แต่แบบ เออ เพื่อนเพื่อนผู้ชายไม่เข้าใจทุกคน หลังจากนั้นก็ไม่ได้ปัดแก้มใต้ตาไปเรียนอีกเลยค่ะทุกคน ก็ถ้าจะปัดแก้มใต้ตาหรืออะไรเงี้ย ก็คือจะปัดไปเที่ยวกับเพื่อนผู้หญิง เพราะว่าผู้ชายไม่เข้าใจอะทุกคน ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาแต่งตากัน ก็จะใช้เป็น palette ของ ทรี ซี อี อันนี้เลย เป็นโทนแดงๆ จริงๆเพื่อนๆใช้อะไรก็ได้ที่มันจะเป็นสีแบบโทนแดงๆอะไรแบบนี้นะคะทุกคน เราจะมาเริ่มกันที่สีธรรมดาอันนี้ก็คือแบบทาเป็น base ทั่วตาไปก่อน พอใช้สีนี้เป็น base เสร็จใช่ไหมแล้วก็จะขยับมาเป็นสีนี้ ให้ตาเราเนี่ยเริ่มมีสีชัดขึ้นมาอีกหนึ่งระดับ เสร็จแล้วก็ใช้สีเดียวกันนะคะทุกคน ทาบริเวณใต้ตาล่างด้วยค่ะ ตอนนี้ตาก็คือจะได้เป็นประมาณนี้แล้วนะทุกคน ก็คือมีความแบบกรอบแดงขึ้นมาแล้ว ต่อมานะคะ เราจะมาใช้สีที่แดงเข้าไปอีกนะคะทุกคน ตรงนี้ อันสีนี้เลย อันนี้ก็คือจะทาแบบชิดขอบตาบนนะคะทุกคน แล้วก็ทาบริเวณหางตาล่างตรงขอบตรงนี้ด้วย โอเคพอทาสีแดงไปเสร็จใช่ไหมมันก็เริ่มจะแบบเริ่มเข้มขึ้นมาแล้วใช่ไหมทุกคนแต่ว่าตอนเนี้ยตามันยังดูแบบค่อนข้างแดงจนเกินไปเราก็จะใช้สีน้ำตาลใน palette นี้นะคะมาเบรกแล้วก็มาแบบทำให้ตรงเบ้าเราเนี่ยมันดูลึกเข้าไปอีกนิดนึงนะคะทุกคน นี่เห็นไหม พอเสร็จนะคะทุกคนเราก็จะมาใช้ palette อีกอันหนึ่งนะคะของ ทรี ซี อี หรือว่าจะเป็น palette อะไรก็ได้ที่มีเป็นโทนแบบสีทองทองแบบนี้นะคะทุกคนเราจะเอาสีทองเนี่ยมาทาบริเวณหัวตาตรงนี้นะคะทุกคนให้หัวตาเนี่ยดูแบบเปิดแล้วก็ดูมีอะไรมากขึ้นนะคะทุกคนสีทองนี้เลย เห็นไหมวิงวิงนึงเสร็จนะคะเราก็จะใช้เป็นแบบสีขาวมุกมุกหรือว่าจะเป็นสีชมพูมุกมุกอย่างนี้ก็ได้ให้มันแบบลิงก์กับทั่วตานะคะทุกคนก็คือจะเลือกสีอะไรก็ได้อันนี้จะมาทาเป็นตรงหัวตาข้างล่างนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีพวกอายแชโดว์หรืออะไรที่จะมาทาแบบหัวตาเนี่ยก็สามารถใช้ไฮไลท์แบบเดียวก็ได้อันนี้ใช้เป็นของ BECCA นะคะอันนี้เป็นสี Rose Quartz นะทุกคนก็คือมีความแบบเออได้อยู่ตาเราก็คือจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมากรีดอายไลเนอร์กันค่ะวันนี้อายไลเนอร์ที่เราจะกรีดนะคะทุกคนก็คือจะแบบกรีดค่อนข้างที่จะเฉี่ยวแล้วก็แบบวิ้งออกไปอยู่อ่ะเดี๋ยวจะกรีดให้ดูเลยวันนี้จะใช้อายไลเนอร์ของ Maybelline นะคะทุกคนที่เป็นเหมือนแบบเนื้อเจลๆหน่อยอันนี้จะต้องสั่งในออนไลน์เขานะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าในพวก Watsons หรือว่า Boots อะไรพวกนี้มันมีขายไหมแต่ว่าอันนี้เดียสั่งมาในเออ Lazada เนาะในแบบช็อป official ของเขาของ Maybelline เลยจะกรีดตรงหางตาก่อนนะคะทุกคน ตาเราก็คือจะได้เป็นประมาณนี้นะคะทุกคนอายไลเนอร์ก็คือจะมีความกรีดมาเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาแบบเขียนอายไลเนอร์กันนิดนึงอันนี้ใช้เป็นของ IN2IT นะคะ เดี๋ยวมาปัดขนตาแล้วก็ดัดขนตากันค่ะ โอเคงานตาก็คือจะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนก็คือมีความแบบแดงๆทองๆกรีดตาประมาณนี้นะคะทุกคนโอเคต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาปัดแก้มกันค่ะปัดแก้มเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้เป็นสีแดงๆหรือสีที่คล้ายๆกับอายแชโดว์ของเรานะคะทุกคนเพราะว่าเราเนี่ยจะปัดบริเวณตรงนี้ให้มันเชื่อมกันกับตาเรานะคะก็คือปัดแก้มสีแดงอันเดียวที่มีเนี่ยก็คือจะเป็นอันนี้ทุกคนจริงๆถ้าเพื่อนๆไม่มีอ่ะเพื่อนๆจะใช้เป็นอายแชโดว์มาปัดแก้มก็ได้นะแบบประยุกต์เอาอะไรแบบนี้ก็คือใช้แบบประมาณโทนตรงเนี้ยไม่ไม่ต้องโดนสีน้ำตาลนะคะเอามาแบบปัดแก้มก็ได้แต่ว่าถ้าเอาอายแชโดว์มาปัดแก้มเนี่ยต้องระวังเบามือนิดนึงอาจจะลองแบบปัดแล้วก็ลองตรงมือก่อนเพราะว่าอายแชโดว์เนี่ยสีมันอาจจะแบบเข้มกว่าพวกปัดแก้มทั่วไปนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเราจะใช้เป็นของ Bobbi Brown อันนี้มันจะเป็นประมาณนี้แต่ว่าเราอ่ะจะใช้แค่สีอันนี้นะคะทุกคน แล้วก็ปัดไปเลยเอาแบบแดงๆเลยนะตรงใต้ตา พอปัดออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะได้เป็นประมาณนี้ทุกคน แต่เรารู้สึกว่าความเชื่อมต่อกันของสีเนี่ยมันไม่ได้เชื่อมต่อกันขนาดนั้น เราก็จะเอาอายแชโดว์สีแบบแดงๆเนี่ยมาเชื่อมกันตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ ก็คือจะเอาเป็นสีนี้กับสีนี้เนาะแบบเบาๆก่อน ประมาณตรงนี้ให้มันเหมือนแบบแดงไล่ลงมาจากตาทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะมาขอ contour นิดนึงนะคะ นี่ รู้สึกว่าต้องไล่กรอบหน้านิดนึง เพราะรู้สึกว่าเออหน้ามันขาวเกินไปนะคะทุกคน หน้ามันดูแบบเออลอยไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้ แล้วก็ที่เหลือๆเนี่ยก็คือมาตรงจมูกนิดนึง พอประมาณนี้ สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นลิปสติกกันนะคะ ของศรีจันทร์เนาะที่ซื้อมาในราคาสามสิบเก้าบาทถูกมากแม่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะแกะก่อนแล้วเดี๋ยวมาสวอชให้ดูว่ามีสีอะไรบ้าง นี่นะคะทุกคนพอแกะออกมาเนี่ยแพ็กเกจเขาก็คือจะเป็นแบบนี้เลยแพ็กเกจเขาก็คือมีความบ่งบอกเลยนะคะ ว่าสีไหนเป็นสีไหนแล้วก็อันเนี้ยจะเป็นเห็นปะฝามันจะเป็นแบบเงาเงาอันนี้คือจะเป็นเนื้อ shine นะคะ ส่วนสามอันเนี้ยจะเป็นเนื้อ matte เราซื้อเนื้อ matte มาสามอันแล้วก็เนื้อ shine แค่อันเดียวเพราะรู้สึกว่าสีที่แบบคิดว่าชอบอะมีแค่อันเดียวนะคะสำหรับเนื้อ shine จริงๆแอบลังเลอีกสีนึงมันจะเป็นสีที่ออกแบบแดงๆนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ซื้อมาเพราะว่ารู้สึกว่าสีน้ำตาลเนี้ยมันน่าสนใจดีแล้วก็เรายังไม่มีในกลุ่เลยก็เลยเออลองซื้อสีน้ำตาลมาทาดูนะคะ นี่นะคะทุกคนพอเปิดออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะทาให้ดูอันนี้เป็นสีที่ชื่อว่า Royal นะคะมันไม่ใช่ Royal อ่ะมัน Ro Ro Royal มันเป็นตัว L อะนี่ทุกคนมันจะเป็นแบบน้ำตาลแบบนี้เลย คือเนื้อ shine อะสีมันเหมือนจะไม่ได้เข้มมากนะคะ แต่ว่าก็โอเคอยู่เนี่ยสีก็โอเคอยู่เดี๋ยวเราจะมาแบบทาในวันนี้ด้วยวันนี้คือจริงๆเอาของ ทรี ซี อี มาเพราะว่าตั้งใจไว้ว่าจะทาเป็นแบบแดงก่ำๆแต่อยากให้ตรงบริเวณกลางปากเนี่ยมันมีความแบบตุ่นน้ำตาลน้ำตาลเข้มๆหน่อยก็เดี๋ยวเรามาลองดูอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวมาสวอชสีให้ดูก่อน ต่อมาจะเป็นสี matte นะคะ อันนี้เป็นสี เอ็ม ศูนย์ ห้า นะคะ Amuse นะคะทุกคนนี่อันนี้จะเป็นโทนแบบส้มอิดๆนะคะ อันนี้ก็เป็นโทนอีกโทนนึงที่สวยเหมือนกัน แล้วเราก็ไม่ค่อยทาแบบสีส้มอิดๆด้วย เราไม่ค่อยซื้อลิปที่เป็นแท่งใหญ่แบบสีส้มแบบประมาณนี้เราก็เลยเออลองซื้อมาทาดูสำหรับแท่งเล็กๆ แล้วราคามันไม่ได้แพงเราก็เลยอยากลองนะว่ามันจะเข้ากับเราไหมอะไรแบบนี้เนาะ อันนี้ต่อมาเป็นสี เอ็ม ศูนย์ เจ็ด นะคะ เป็นสีที่ชื่อว่า Believe นี่ Believe ก็คือมีความแบบส้มๆเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะมีความตุ่นกว่าเดิม แล้วก็มีความออกน้ำตาลกว่าเดิม อันเนี้ยเป็นสีที่เราคิดว่าเราน่าจะชอบมากๆเลย อันนี้คือแบบเนี่ยสวยมากดูถ้าอยู่บนปากก็คือแบบสวยจริงๆ รู้สึกว่าสีที่เลือกมาทั้งหมดสวยนะคะคิดเอง ต่อมาอันนี้เป็นสี เอ็ม ศูนย์ เก้า นะคะ Ambition นะคะทุกคน อันนี้จะออกแดงๆนิดนึง นี่อันนี้คือแบบเป็นแดงๆแบบนี้เลย อันนี้สวยมากทุกคน จริงๆ อันนี้แอบรู้สึกว่าจะคล้ายอันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวลองสวอชสีอันนี้ให้ดู อันนี้เป็น ทรี ซี อี Smoke Rose นะคะ เก้าศูนย์เก้า มีความแบบเกือบใกล้เคียงแหละ แต่ว่าอันนี้มันจะแดงเข้มกว่า อันนี้มันจะออกแบบแดงแดงตุ่นๆอยู่ แต่ว่าอันนี้แค่จะแบบมีความเข้มกว่าทุกคนเห็นปะ เราคิดว่าเราจะลองเป็นศรีจันทร์ตัวนี้ก่อน สี เอ็ม ศูนย์ เก้า เนี่ย Ambition อันนี้นะคะ แล้วถ้ารู้สึกว่ามันยังแบบแดงเข้มไม่พอค่อยเติม ทรี ซี อี เข้าไปนะคะทุกคน อู้เนื้อชัดทุกคนพอทาออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะได้เป็นประมาณนี้ มันก็แอบควบคุมยากนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นสีเข้มใช่ไหมแล้วเราอยากทาให้มันแบบกริบ แต่ว่ามันกริบได้ไม่มาก เพราะว่าคือหัวมันอะจะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีความแบบเป็นกลมๆแบบนี้ไปใช่ปะแต่ว่าถ้าเป็นลิปสติกอีกแบบนึงเนี่ยคือเนี่ยมันจะมีความแบบแหลมตรงข้างบนนิดนึง มันจะแบบแอบควบคุมง่ายกว่านิดนึงนะคะ แต่ว่าก็แล้วแต่ถ้าเพื่อนๆมีแบบพู่กันหรืออะไรเงี้ยก็ใช้พู่กันช่วยทาได้มันก็จะง่ายกว่าเดิมเนาะ เดี๋ยวจะขอเติมเป็นสีแบบ ทรี ซี อี ตรงบริเวณกลางปากนิดนึง เพราะเราอยากให้แบบตรงกลางปากมันเข้มๆหน่อย กำลังคิดนะคะว่าจะผสมสีน้ำตาลเข้าไปดีไหม ตอนนี้รู้สึกว่าปากเริ่มเข้มมากแล้ว เห็นปะ แต่ว่าขอลองละกันไหนๆก็ซื้อมาแล้วเนาะ ลองแบบทาทับไปดูเพราะว่าเนื้อมันก็ไม่ได้เข้มมาก แล้วมันก็เป็นแบบให้ดูชายๆนิดนึง เดี๋ยวลองขอลอง อืม พอทาสีน้ำตาลไปมันก็ดูมีความเข้มขึ้นมานิดนึง แล้วก็อุ้ยสวยอะ ประมาณนี้นะคะ คิดว่าต้องหยุดแล้วทุกคน เพราะว่าถ้าเติมสีน้ำตาลเข้าไปอีกเนี่ย มันจะเข้มเกินไป ซึ่งตอนนี้ในชีวิตจริงมันเริ่มจะไปแบบแดงน้ำตาลเข้าไปทุกทีแล้วรู้สึกว่ามันเริ่มเข้มเกินไปนิดนึงแล้วนะคะ ก็จะหยุดแค่นี้ทุกคน จริงๆเพื่อนๆอาจจะปรับให้สีมันดูแบบสว่างกว่านี้ก็ได้แล้วแต่ความชอบนะคะ แต่ว่าเรารู้สึกเราชอบลุคนี้มาก อ่ะ ก็เดี๋ยวไปดู finish look กันนะคะ ขอไปเอาหน้าม้าลงแป๊บหนึ่ง ทานี่ก็คือจะเป็น finish look ของลุคแต่งหน้าตรุษจีนในปีนี้นะคะ ก็จริงๆเพื่อนๆจะไม่ทำผมทรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะทำก็ได้คือแล้วแต่อันนี้มันก็เพิ่มความแบบสนุกสนานมากขึ้นนะคะ ให้กับลุคของเราในวันนี้นะคะ ทุกคนก็คือจะเป็นประมาณนี้ถ้าสมมติว่าเออไม่ชอบให้ปากมันเข้มขนาดนี้ก็อาจจะทาเป็นแค่สีแรกที่เดียทาไปนะคะ ก็เอาเอาเป็นสีแดงสดก็ได้แล้วแต่เลยแล้วแต่แบบเฉดแล้วก็ชุดของเพื่อนๆนะคะ ก็ลองไปปรับแต่งดูได้ ก็คือจะเป็นประมาณนี้เพื่อนๆรู้สึกชอบลุคนี้ไหมเดียรู้สึกว่าเดียชอบลุคนี้มากรู้สึกว่ามันมีความแบบขี้เล่นแล้วก็ซุกซนแล้วก็ดูมีความแบบเป็นเด็กขึ้นมายังไงก็ไม่รู้นะคะ นี่ก็คือจะได้เป็นลุคประมาณนี้เลย ถ้าชอบลุคนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เดียด้วยนะคะ ก็คือปีนี้นะคะ ถ้าไม่ได้อั่งเปาไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนแต่ว่าขอแค่คนละหนึ่งไลค์กับคนละหนึ่ง sub ก็พอนะคะ ทุกคนก็สำหรับวันนี้เดียก็ไปแล้วนะคะ ทุกคนก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในปีนี้นะคะ แล้วก็ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ค่ะทุกคนบ๊ายบาย